ฟุตบอลไทย U23 ปีชุดนี้ใจพวกเอ็งแม่งโคตรสู้นะครับ ต้องบอกว่าไอ้ท็อปเองได้ดูฟุตบอล U23 ปีระหว่างทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซีย คือนัดนี้เนี่ยเราต้องชนะเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหโคตรลุ้น ดูในไลฟ์สด BG Sport ก็ว่าโอ้โหลุ้นตาม พี่ตู่เลยโกทีวีแล้วบอกโอ้โห กว่าเราจะยิงประตูชัยได้เป็นนาทีบาปที่ C4 คณะคำยกยิงเข้าไป ถ้าไม่ใช่ C4 ผมไม่รู้ว่าจะเข้าป่ะนะ แต่ C4 คือถ้าวางบอลถ้ายิง มันได้ลุ้นแล้วก็เป็นประตูจริงครับ ก็ถือว่าเด็กชุดนี้ทุกคนใจสู้ เรามีโอกาสเราต้องทำเราต้องสู้ทุกนาที ถือว่า รู้จักเอาบอลขึ้นหน้าที่จะต้องทำประตูถือว่าชุดนี้เรื่องของใจสอบผ่าน ไปเพิ่มเรื่องของพละกำลังวิธีการต่างๆ เพราะถ้าเราไปเจอเอเชียเนี่ยมันต้องเข้มข้นกว่านี้ แต่ถือว่าครั้งนี้รอบนี้ถือว่าเราได้เฮกันนะครับ ได้เข้ารอบกันก็ถือว่า อาเซียนเราเข้ารอบร่วมกับเวียดนาม เราจะไม่ปล่อยเวียดนามเข้ารอบคนเดียว เราต้อง เข้าไปด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าดีครับ ผมเชื่อว่า เราจะต้อง เตรียมทีมให้ดี เพื่อจะไปเล่นรอบสุดท้ายที่ซาอุนะครับ ก็ถือว่าชุดนี้ได้ใจทุกคนทั้งคณะคำยก ทั้งยศกรก็ดี เสกสรรลาตรีชุดนี้ก็ดีนะ ชานนท์คำมานี่ผมโหชื่นชมเลยเป็นกองหลังที่สกัดทุกลูกครับ ก็ นั่นแหละครับเป็นอีกหนึ่งคืนที่แฟนบอลไทยดีใจ เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขกัน วันนี้ขอดีใจก่อนครับผม ใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกับไอ้ท็อปได้ครับผม